ที่สุดของความคุ้มค่าน่าใช้นะครับผมใครที่หารถเก๋งใช้งานราคาดีๆแถมสวยด้วยนะคันนี้กับ Toyota Yaris 1.2 ตัว G ปี 2015 นะคันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้น หากใครสนใจอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง DRD Used Car ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์46 ที่เดิมนะครับผมที่นี่ผมมีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า 500 คันเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่รถกระบะรถตู้ SUV PPV มีหมดเลยนะครับผมวันนี้ผมพามาดูโซนรถเข้าใหม่นะ ที่เห็นจ่อๆอยู่ตรงนี้คือรถเข้าใหม่ล้วนๆเลยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับกับ Toyota Yaris 1.2 ตัว G ปี 2015 คันนี้นะใครที่หารถเก๋งราคาดีๆนะราคาถูกๆผ่อนสบายๆแถมเป็นรถที่ใช้งานได้ดีด้วยนะครับขับง่ายใช้งานดีต้องคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2G นะครับผมได้เป็นตัว G ตัวท็อปด้วยสีขาวมุกเดิมจากโรงงานสวยๆเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับบอกเลยว่าล้างน้ำไปแค่ล้างน้ำเปล่าล้างสบู่ไปแค่น้ำเดียวเองแต่ตัวรถสวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยพาดูตัวรถรอบๆคันนะครับสีขาวสวยเดิมจากโรงงานนะฮะ 1.2 ตัว G ราคาดีๆครับ 269,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะเนี่ย ด้านหน้านะครับกันชนหน้าแก้มข้างแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยเห็นไหมฮะสีสันผิวพรรณด้านข้าง 45 องศาครับไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆนะครับผมเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยคมชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะนี่เลย อ่ะสวยมากไฟหน้าคันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมนะครับผมด้านล่างนี่เลยสเกิร์ตด้านหน้า Yaris โฉมหน้าหนวดนะครับผมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมล้อแม็กคันนี้ครับ two-tone ไม่ใช่ two-tone ล้อแม็กอลลอยนะครับเดิมจากโรงงานนะยาง Bridgestone คันนี้สเปคยาง 185 60 R15 นะครับผมสวยมากอันนี้อ่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับผมกระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับผมมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมสีสันสวยงามนะครับทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะนี่มาดูด้านท้ายกันนิดนึง ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผม ไฟท้ายไฟเบรกเป็นไฟแบบ LED ด้วยนะครับเนี่ยเขาให้มาเป็น LED นะฮะโลโก้จากตัว G ชัดเจนนะครับผมด้านหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้2จุดนะครับ สวยมากเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในสักนิดนึงดูโครงสร้างกันหน่อยคันนี้มาพร้อมกุญแจ keyless แล้วนะครับผมนี่เลยกุญแจเขาจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ ตัว G และกุญแจ keyless นะแล้วก็มีปุ่มปลดล็อกเข้ารถแบบนี้นะครับผมคิ้วกันสาดมีมาให้ครบ4บานนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะบอกเลยภายในเนี่ยเราถอดเบาะออกไปซักไปฟอกให้อยู่นะครับสปาอยู่คันนี้อยู่ในขั้นตอนการสปานั่นเองนะครับแต่บอกเลยว่าเดิมๆคันนี้ก็สวยมาอยู่แล้วนะครับด้านในก็จะเป็นดีไซน์สีดำล้วนแบบนี้นะฮะบานประตูนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกต่างๆอยู่ครบนะครับผมปุ่ม push start มีมาให้เรียบร้อยนะพวงมาลัย multifunction นะครับวิทยุตรงกลางเชื่อมต่อ USB เชื่อมต่อ AUX ได้นะ Air Auto มีมาให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้ เบาะหนังแน่นๆตึงๆเลยนะครับไม่มีปริฉีกขาดยับย่นใดๆเห็นไหมฮะสวยมากนะครับผมเพดานนะครับสีดำสีเทาดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีการแบบว่ารอยยันรอยเจิมใหญ่ๆเลยมาเลยนะครับผมเนี่ย ม่านบังแดดก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันนะมีกระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยภายในสวยสะอาดสะอ้านเลยเห็นไหมฮะผมพาวนดูรอบคัน สวยมากๆเลยนะคันนี้เนี่ยให้ดูนะครับเลขไมล์ 180,000 โลนะครับกับรถปี 2015 รถอายุ 10 ปีนะครับผมถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะมากมายอะไรเลยนะฮะน่าใช้มากๆนะครับมาดูด้านหลังกันหน่อยนี่ฮะ ทรง 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ เบาะหลังปรับพับได้นะหัวหมอน 3 ตำแหน่งนะครับเนี่ย หัวหมอน 3 ตำแหน่งเบาะหลังปรับพับได้ 60-40 นะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับผมเบาะหลังก็แน่นๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีปีกฉีกขาดยับย่นใดๆนะครับผมดูโครงสร้างกันสักนิดนึงดีกว่านะ รถทุกคันนะที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำกับสีไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนเลยดูดิ จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะฮะให้ดูในกล้องนะครับเนี่ยสวยๆกลมๆเรียงตัวกันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เรามีบริการตรวจรถให้นะมากกว่า 274 รายการนะครับผมมีใบ cer การันตีให้ด้วยว่ารถคันนี้สภาพเกรด A 5 ดาวนะครับโครงสร้างด้านขวาครับอ่ะมาดูโครงสร้าง ประตูด้านหลังบ้างผู้โดยสารด้านขวานะ เนี่ยดูดิ จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นะ สวยๆนะครับผมสีเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้การันตีเลยนะครับว่าสวยมากนะฮะสีขาวด้วยนะปกติเข้ามาเนี่ยจะมีเป็นสีฟ้าสีเทาดำนะครับสีขาวนานๆจะมีเข้ามาทีนะครับผมอ่ะมาดูกันที่ด้านฝั่งซ้ายกันบ้าง นะครับ ดูโครงสร้างกันหน่อยนะ เนี่ย โครงสร้างรอยอาร์คจุดสปอตต่างๆสวยคมเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยอาจจะมีฝุ่นหน่อยนะคันนี้เพิ่งล้างน้ำไปแค่นิดเดียวเองนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้สดๆร้อนๆเลยบอกเลยว่ารถราคาเนี้ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับไม่ถึง1สัปดาห์รถไปแน่นอนนะใครที่หาอยู่เนี่ยต้องรีบเลยนะครับเห็นคลิปนี้แล้วเบอร์โทรด้านล่างรีบติดต่อหาผมได้เลยนะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับส่วนลดทักมาคุยกันได้นะครับเรามีส่วนลดให้นะเรามีของทงของแถมให้มากมายนะครับผมเนี่ยภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ นะใครหาอยู่คันนี้น่าสนใจให้ดูบริเวณเสา A นะครับเนี่ยหัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับเนี่ยดูดิ หัวน็อตไม่มีขยับเลยอาจจะมองยากนิดนึงนะน็อตบานพับต่างๆนะเสา B นะครับหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยไม่มีขยับนะครับเพลทโตต้า ปี 2015 ชัดเจนเห็นไหมฮะเลขระบุชัดเจนนะบริเวณทางขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยรองเท้าอะไรแบบเยอะใหญ่ๆเยอะแยะมากมายนะครับผมสวยเลยคันนี้นะครับด้านบนหลังคาเช่นเดียวกันนะครับดูดิสีสันสะอาดสะอ้านเลยสีขาวมุกสวยๆนะครับไม่เหลืองไม่หมองคันนี้สวยมากๆนะครับใครหาอยู่เนี่ยคันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะกับ YARIS 1.2 ตัว G ปี 2015 อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึง พาดูห้องเครื่องของคันนี้นี่ฮะดูเลยนะครับผมเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะแห้งๆสะอาดๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการรั่วไหลเยอะของของเหลวใดๆนะครับผมโครงสร้างก็เช่นเดียวกันนะครับโครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงด้านนอกแล้วก็ด้านในเห็นไหมฮะหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยบริเวณแก้มคานต่างๆเนี่ยหัวน็อตสภาพเดิมๆไม่มีขยับเลยนะครับผมหัวโช้คนะครับจุดสปอตรอยอาร์คต่างๆนะครับสวยกลมชัดเจนนะครับไม่บิดเบี้ยวไม่บิดงอนะฮะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับดูเลยนะครับผมเนี่ยรอย spot รอย arc ต่างๆนะครับเนี่ยด้านในน็อตต่างๆ หัวน็อตไม่มีขยับเลยปั๊มโลโก้ Toyota นะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมฝากระโปรงนะให้ดู sealer นิดนึง นะครับผมเนี่ย จิกเป็นรอยเล็บเลยนะเนี่ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้แข็งนะดูดิสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับคันนี้ภายในเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะครับ แบบไม่มีการรั่วไหลเยิ้มเลยนะฮะดูดิ บริเวณคานโครงสร้างต่างๆเห็นไหมฮะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับรูกลมๆ นะฮะไม่บิดเบี้ยวคันนี้น่าสนใจนะใครที่หาอยู่เนี่ย สวยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนิดนึงนะโครงสร้างด้านหลังยังไม่พาดูเลยขออภัยนะครับลืมเลยนะ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ คันนี้ล็อกอยู่ นี่ปึ๊บ เปิดออกมาโอ้โหให้ดูเลยนะครับเนี่ยโครงสร้างหัวน็อตไม่มีขยับนะครับสภาพสวยๆเลยแล้วก็รอยอาร์คเห็นไหมฮะรอยอาร์ครอย spot ต่างๆเห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยกลมๆมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยบริเวณรางน้ำเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย รอยอาร์คสวยๆนะครับแล้วก็มีแผ่นบังสายตามาให้นะสำหรับผู้โดยสารด้านสำหรับช่องเก็บของด้านหลังนะด้านหลังก็กว้างขวางนะครับไม่ได้ใหญ่มากมายก็ไม่ได้เล็กมากมายนะครับผมวางของได้ประมาณหนึ่งเบาะปรับพับได้อีกนะครับเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านล่างอุ๊ยขออภัยฮะหัวโขก ด้านล่างนะครับผมก็จะมีล้ออะไหล่ยังมีอยู่นะฮะอุปกรณ์ต่างๆแม่แรงอยู่ครบนะ ดูอ่างนะครับผมเนี่ยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่สวยๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับรถทุกคันเราคัดมาแล้วนะว่าสวยจริงดีจริงนะครับผมเนี่ยโครงสร้างเกรด A 5 ดาวเลยนะครับผมราคา 269,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะได้ขับ Yaris นะรถ Toyota รถแบรนด์หลักนะครับผมแล้วก็ดูแล service ดี service ง่ายนะครับเครื่องยนต์ 1,200 ขับง่ายขับประหยัดแน่นอนคันนี้หากใครสนใจนะ คันนี้จัดไปเลยครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรีวิวเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งคันนะราคาเบาๆเลย 269,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 1.2G ปี 2015 เลขไมล์ 180,000 โลนะครับผมตัวรถสีขาวมุกสวยๆเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมหน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับผมพาชมไปแล้วในคลิปเมื่อสักครู่นะเครื่องยนต์ก็สวยสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับผมได้ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1,200 ไม่จุกจิกดูแลง่ายนะครับผมราคาดีๆเลย 269,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Yaris คันนี้นะครับหากใครหารถเก๋งผ่อนถูกอยู่แล้วก็แนะนำเลยครับคันนี้น่าใช้มากๆนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้าคันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วก็หากใครสนใจออกรถนะครับเบอร์โทรด้านล่าง 092-252-7540 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับเช้าสายบ่ายดึก มีคำถามเรื่องการออกรถนะเรื่องใช้เอกสารต่างๆอาชีพนู้นอาชีพนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้คำปรึกษาเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครับสวัสดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ